มีโน้ตบุ๊กเก่าอย่าเพิ่งทิ้ง เพราะคลิปนี้จะแนะนำวิธีอัปเกรดโน้ตบุ๊กให้เร็วแรงขึ้นแบบ 300% คลิปนี้เชิญชมได้เลยครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนชาว NotebookSPEC นะครับผมเจน NotebookSPEC เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับคลิปนี้นะครับตามชื่อคลิปตามชื่อปกที่เพื่อนๆเห็นเลยนะครับแนะนำวิธีอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่านะครับให้เร็วและแรงขึ้นใช้งานได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับยิ่งในปีนี้นะครับปี 2024 เนี่ยก็มีโน้ตบุ๊กเปิดตัวใหม่เยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ราคาก็สูงขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีงบประมาณสูงในการอัปเกรดเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ไปเลยนะครับก็อาจจะมีงบแค่อัปเกรดเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับวิธีอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่าเนี่ยที่เรายังใช้กันอยู่เนี่ยให้สามารถทำงานได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแต่นะครับอย่างแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆเนี่ยลองหาข้อมูลนะครับเกี่ยวกับโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆเนี่ยที่ใช้กันอยู่นั่นเองครับวิธีง่ายมากนะครับก็คือเข้าไปดูเว็บไซต์ของผู้ผลิตนั่นเองนะครับซึ่งผู้ผลิตแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะใส่ข้อมูลโน้ตบุ๊กของตัวเองเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็จะระบุสเปคทุกอย่างนะครับของตัวเครื่องนั้นๆครับว่าจะเป็น CPU อะไรนะครับอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับหรือว่าเรื่องของ driver เรื่องของ support ต่างๆเนี่ยในเว็บผู้ผลิตแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะใส่ไว้ในนั้นเองเลยนะครับหรือถ้าหาไม่เจอนะครับเว็บไซต์ NotebookSPEC นะครับพวกเรามีข้อมูลโน้ตบุ๊กเยอะแยะมากมายนั่นเองนะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.notebookspec.com นั่นเองนะครับและส่วนที่2นะครับที่เพื่อนๆต้องทำความเข้าใจเลยนะครับก็คือเรื่องของการอัปเกรดเนี่ยการอัปเกรดนะครับในโน้ตบุ๊กเนี่ยหลายๆคนก็ดูน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก็ขอบอกเป็น 2 อย่างนะครับ 1 อัปเกรดเรื่องของ RAM นะครับแล้วก็เรื่องของ SSD นั่นเองนะครับก็คือ 2 อย่างเนี่ยในโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่ครับผมเปลี่ยน CPU ได้ไหมพี่ครับผมเปลี่ยนการ์ดจอได้หรือเปล่าพี่ครับผมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ได้หรือเปล่านะครับก็เปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับแต่ว่ามันต้องยกทั้งบอร์ดเปลี่ยนก็ต้องเปลี่ยนทั้งบอร์ดไปเลยนะครับซึ่งค่าใช้จ่ายก็สูงนะครับก็ไม่คุ้มค่านะครับสู้เก็บเงินรวมก้อนแล้วก็เปลี่ยนเครื่องใหม่ไปเลยนะครับแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีแรกนะครับในการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่าให้แรงขึ้นครับวิธีแรกนะครับ basic ง่ายๆเลยนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้โน้ตบุ๊กของตัวเองเนี่ยเป็นรุ่นอะไรอยู่นะครับนั่นคืออัปเกรดแรมนั่นเองนะครับซึ่งแรมมาตรฐานครับในโน้ตบุ๊กเปลี่ยนก่อนเนี่ยส่วนใหญ่แรมมาตรฐานก็จะให้มาเป็นแบบ8 กิกนั่นเองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยให้ผู้บริโภคเนี่ยเราไปอัพเองนั่นเองนะครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี้ยแรมขั้นต่ำก็เริ่มเยอะขึ้นโปรแกรมก็เริ่มใช้งานแรมเยอะขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ซื้อโน้ตบุ๊กมาก็อาจจะไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กของตัวเองเนี่ยอัปเกรดแรมได้หรือว่าไม่รู้เลยว่าอัปเกรดอะไรได้บ้างนะครับแน่นอนครับถ้าสมมติใช้งานแล้วมันรู้สึกช้าๆเปิดแท็บเปิดโครมหลายแท็บเนี่ยแล้วมันรู้สึกแบบอืดๆช้าๆเนี่ยวิธีแรกที่ง่ายมากนะครับก็คือการอัปเกรดแรมนั่นเองนะครับซึ่งแรมนะวิธีดู ง่ายๆมากๆนะครับในการใส่แรมให้ตรงกับเครื่องเนี่ยก็คือดูที่ bus แรมของเครื่องนั่นเองนะครับจริงๆจะมีเรื่องของค่า CL นั่นเองนะครับแต่ว่าดูเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายแบบ basic พื้นฐานคือดู bus แรมครับอย่างเช่นอ่ะเครื่องนี้เป็นแรม bus 2400เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อแรมที่เป็น bus 2400มาใส่นั่นเองนะครับจะซื้อแบบ 3,200 2666 สามารถใส่ได้ไหมใส่ได้ครับแต่ความเร็วของแรมเนี่ยก็จะวิ่งที่ความเร็วแรม bus ต่ำสุดนั่นเองนะครับอย่างเช่นเครื่องนี้ 2400 ซื้อ 3,200 มาใส่ความเร็วของแรมเนี่ยก็จะวิ่งที่ต่ำสุดนั่นเองนะครับนั่นคือ 2400 นั่นเองนะครับฉะนั้นการอัปเกรดก็จะต้องดูนะครับอย่างแรกก็คือดู bus แรมนะครับให้ตรงกันนั่นเองนะครับ DDR ก็สำคัญนะครับอย่างเช่นโน้ตบุ๊กเป็น DDR4 ปัจจุบันก็เป็น DDR5 แล้วนะครับถามว่าจะใส่ข้ามกันด้วยนะไหมผมไม่แนะนำนะครับให้ใส่ข้ามกันนั่นเองนะครับเครื่องเป็น DDR4 ก็ใส่ DDR4 จะดีที่สุดนั่นเองนะครับและอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆต้องดูนะครับก็คืออัปเกรดแรมได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะแบ่งอยู่ 2 แบบนะครับแบบแรกคือระบุว่าเป็นแรมแบบ SO-DIMM นั่นเองนะครับ SO-DIMM เนี่ยคือเป็นแรมที่สล็อตเนี่ยเราสามารถถอดเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับกับอีกแบบหนึ่งเนี่ยแรมจะระบุมาเลยนะครับว่าเป็น8 จิกจุด on board นะครับถ้าขึ้นแบบนี้นั่นหมายความว่าแรมติดเครื่องไม่สามารถถอดอัปเกรดได้นั่นเองนะครับเป็นแรมแบบฝังบอร์ดมาเลยนะครับซึ่งอีกช่องหนึ่งก็ต้องดูว่าแต่ละรุ่นแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาให้มาแบบไหนนะครับหรือให้มาแบบ SO-DIMM 1ช่องว่างให้เราไปอัปเกรดเองนะครับหรือเป็นแบบ8 กิกเราเขียนว่า no upgrade max ที่ 8 จุดๆก็ว่าไปนะครับถ้าสมมติขึ้นเป็นว่า8 กิกแล้ว no upgrade เป็น on board อีกอันนี้ก็ต้องเสียใจด้วยนะครับว่าโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆอัปเกรดแรมไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้แรมก็ขั้นต่ำก็ต้องเป็น 16 แล้วอะยิ่ง Windows เงี้ย Windows อนาคต Windows 12 ก็จะมาอีกแรมขั้นต่ำมันควรเป็น 16 แรม 16 ก็แทบไม่พอแล้วเนี่ยถัดต่อมานะครับวิธี2นะครับนั่นคือเรื่องของการอัปเกรด storage นั่นเองนะครับซึ่งในโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะครับแบบเก่าเก่ามากๆนะครับก็จะใช้เป็นแบบฮาร์ดดิสก์แบบจานหมุนนั่นเองนะครับซึ่งความเร็วการอ่านเขียนเนี่ยมันก็อยู่ราวๆแบบ100 เมกะไบต์ per sec นะครับซึ่งถ้าสมมติเพื่อนๆมีโน้ตบุ๊กที่ใช้ฮาร์ดดิสก์อยู่วิธีง่ายมากครับซื้อ SSD แบบ SATA 2.5 นะครับมาเปลี่ยนใส่นะครับ เราเปลี่ยนเลยนะครับทำแค่นี้เองนะครับแกะปุ๊บของเก่าออกใส่ของใหม่ที่เป็น SSD SATA อันนี้ใช้ร่วมกันได้นั่นเองแต่ว่าข้อจำกัดมันก็ต้องดูอีกว่าอย่างเช่นเครื่องนี้เนี่ยมันยังสามารถใส่ที่เป็น M.2 ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเป็นโน้ตบุ๊กรุ่นเก่าเนี่ยก็จะรองรับแค่ตัวที่เป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็นแบบ SATA นะครับ SSD ที่เป็นแบบ SATA นั่นเองซึ่งวิธีดูว่าเราใช้ SSD แบบไหนนะครับเพราะว่า SSD เนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับอย่างเช่นถ้าสมมติเอากรณี M.2 นะครับก็จะมีทั้ง M.2 ที่เป็น PCIe นะครับแล้วก็ M.2 ที่เป็น SATA นั่นเองนะครับอันนี้มันก็ต่างกันนั่นเองนะครับใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับส่วนฮาร์ดดิสก์นะครับที่เป็นแบบ SATA 2.5 เนี่ยอันนี้สามารถซื้อ SSD ที่เป็น SATA ที่เป็นลูกสี่เหลี่ยมแบบนี้ซื้อมาใส่ร่วมกันได้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องดูขนาดให้ตรงกันด้วยว่าฮาร์ดดิสก์ของเราเนี่ยเป็นขนาดเท่าไหร่นะครับแล้วก็ซื้อแบบนั้นมาใส่นั่นเองนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้เหมือนกันนะครับก็คือในโน้ตบุ๊กรุ่นเก่านะครับมักจะให้ตัวอ่าน DVD มาให้นั่นเองนะครับณปัจจุบันก็ ไม่มีใครได้ใช้ DVD แล้วน้อยมากๆที่จะใช้นั่นเองนะครับซึ่งถ้าสมมติใครไม่ใช้ไม่รู้จะเก็บไว้ทำอะไรซื้อ SSD SATA มาใส่แล้วก็ไม่อยากทิ้งลูกเก่าลูกเก่าก็ความจุเยอะทำยังไงซื้อ enclosure มานั่นเองนะครับซึ่งมีขายตาม Shopee Lazada นะครับราคา 100-200 นั่นเองนะครับซื้อแล้วก็ถอดตัวอ่านช่องอ่าน DVD เนี่ยแล้วก็ใส่แทนเข้าไปได้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็ต้องดูเรื่องของขนาดตัวช่องอ่าน DVD ของเพื่อนๆด้วยนะว่าเป็นขนาดไหนนะครับมี 2 ขนาดนะครับก็คือ 12 มิลแล้วก็ 9 มิลนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของขนาดก็ต้องดูให้ดีนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ SSD ครับวิธีต่อมานะครับหลังจากที่อัปเกรด RAM อัปเกรด SSD ไปแล้ว วิธีต่อมานะครับดูเหมือนจะยากนะครับแต่ง่ายมากๆแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับนั่นก็คือการลง Windows ใหม่นั่นเองนะครับแบบ Clean Install แบบลงใหม่เลยนะครับซึ่งวิธีนี้ basic มากๆนะครับเนื่องจากว่าสมมติกรณีที่ผ่านมานะครับเราอัปเกรด SSD ไปนะครับในโน้ตบุ๊กบางรุ่นนะครับให้ SSD มาแค่ช่องเดียวนะครับการถอดของเก่าออกเนี่ย Windows มันติดอยู่ใน SSD ตัวเก่านะครับพอเราถอดออกเนี่ย Windows เราก็ต้องลงใหม่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการลงง่ายมากครับแอดมินก็เคยสอนนะครับทั้ง Windows 10 Windows 11 นะครับสอนลงแบบละเอียดนะครับเพื่อนๆสามารถไปดูกันได้นั่นเองครับใช้แค่แฟลชไดรฟ์ตัวเดียวก็สะดวกง่ายมากๆนั่นเองนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับเพื่อนๆไม่มีแฟลชไดรฟ์ไม่ได้อยากลง Windows ใหม่นะครับเพื่อนๆสามารถใช้วิธีการ Reset PC ได้นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการ Reset PC เนี่ยผลลัพธ์นะครับให้แบบเดียวกับการ Clean Install เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าเรามีตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับสามารถเลือกแบบเก็บไฟล์ข้อมูลไว้นะครับหรือว่าเลือกล้างมันทั้งหมดเลยนะครับก็สามารถเลือกได้นั่นเองนะครับซึ่งข้อดีดีมากๆคือไม่ต้องใช้แฟลชไดรฟ์นะครับกดสั่ง reset รอนะครับเลือกเลือกติ๊กติ๊กนะครับว่าจะลงแบบไหนรอแล้วก็เสร็จเหมือนลง Windows ใหม่เลยอันนั้นก็เป็นเรื่องของวิธีการลง Windows นั่นเองนะครับพอเราใช้งานไปนานๆเนี่ยไฟล์ขยะไฟล์ในเครื่องเนี่ยมันก็เริ่มเยอะมันก็เริ่มอืดใช่ไหมครับการลง Windows ใหม่เนี่ยก็เหมือนการเริ่มต้นนับศูนย์ใหม่นะครับแล้วก็ reset ตัวเองใหม่นั่นเองนะครับนอกเหนือเรื่องของการลง Windows ใหม่เนี่ยข้อดีของมันคือเราสามารถ clean เรื่องของสิ่งแปลกปลอม เรื่องของมัลแวร์ต่างๆเนี่ยที่ติดอยู่ในเครื่องเนี่ยโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยสามารถ clean ออกไปได้นั่นเองนะครับส่วนอีกวิธีต่อมานะครับดูเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเรื่องของการทำความสะอาดนั่นเองนะครับซึ่งโน้ตบุ๊กนะครับใช้งานมันนะครับก็ต้องดูแลรักษานะครับเหมือนรถเหมือนแฟนเหมือนทุกๆอย่างนะครับก็ต้องดูแลรักษามันนั่นเองนะครับโน้ตบุ๊กก็เช่นเดียวกันนะครับเปิดใช้งานนะครับเปิดใช้งานเป็นเวลานานเปิดใช้งานแบบหลายปี 2-3 ปีนะครับแน่นอนนะครับมันก็จะเกิดเรื่องของความร้อนนะครับเรื่องของฝุ่นนั่นเองนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลนะครับให้การทำงานของตัวเครื่องช้าลงนั่นเองนะครับแกะฝาหลังนะครับแกะฝาหลังนะครับก็ต้องมีอุปกรณ์อีกนะครับก็คือมีไขควงนะครับแกะนะครับแล้วก็มีแปรงนะครับเอาปัดฝุ่นหน่อยมีที่เป่าฝุ่นนะครับเป่าเป่าเป่าหน่อยนะครับแล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่ advance นะครับหลายๆคนถ้าสมมติแกะโน้ตบุ๊กเป็นเปลี่ยนซิลิโคนเป็นนะครับก็แนะนำให้เปลี่ยนซิลิโคนด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้งานนานๆเนี่ย3-4 ปีเนี่ยแน่นอนว่าตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็จะแห้งไปตามกาลเวลาตามการใช้งานหนักเบาของเรานั่นเองนะครับเราก็ไม่รู้ว่าซิลิโคนมันแห้งหรือยังนะครับแต่ว่าถ้าให้ผม recommend นะครับนานๆทีก็เปลี่ยนทีครั้งหนึ่งเนี่ยเครื่องเนี่ยการระบายความร้อนเนี่ยก็จะกลับมาดีขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าสมมติพี่ หนูทำไม่เป็นอ่ะก็แนะนำว่าให้ยกไปที่ร้านใกล้บ้านเนี่ยหรือว่าศูนย์จำหน่ายสินค้านะครับนี่ครบเซตเลยไปซื้อแรมซื้อ SSD นะครับให้ช่างเนี่ยเขาแกะแล้วก็ทำความสะอาดเปลี่ยนซิลิโคนให้ก็ยังทำได้เหมือนกันนะครับผมก็ไม่แนะนำว่าถ้าสมมติเพื่อนๆแบบไม่มีความรู้แกะเองไม่เป็นนะครับนี่ พยายามจะแกะเครื่องนี้แหละแกะปุ๊บเข้านิ้วเลือดไหลเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นมันสามารถเกิดอันตรายได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถทำความเสียหายให้กับเครื่องของเราได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมี2 option นะครับเพื่อนๆสามารถยกไปที่ร้านนะครับให้ช่วยแกะเปลี่ยนซิลิโคนนะครับอัปเกรดต่างๆนะครับหรือทำด้วยตัวเองนะซึ่งทางเราก็เคยสอนเอาไว้แล้วนะครับทั้งแกะอัปเกรดนะครับลง Windows ก็ทุกๆอย่างเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นั่นเองนะครับอ่ะเป็นไงบ้างครับกับวิธีอัปเกรดโน้ตบุ๊กในปี 2024 ครับโหเห็นไหมไม่ต้องเสียเงินเป็นหมื่นในการเปลี่ยนเครื่องนะครับเสียเงินแค่แรมก็ประมาณ700 SSD สัก1,000 200 500-600 ซิลิโคนอีกดีๆสัก70 บาทเห็นไหมก็ใช้งบแค่นิดเดียวหลักพัน 2,000 ทำความสะอาดเปลี่ยนแรมอัปเกรด SSD ได้เครื่องใหม่เหมือนซื้อใหม่เลยนะครับซึ่งถามว่ามันจะเร็วแรงขึ้นระดับนั้นไหมก็ต้องตอบว่าขึ้นอยู่กับการใช้งานกับการทำงานของเพื่อนๆนั่นเองนะครับซึ่งเครื่องเนี่ยมันก็อยู่ที่สเปค CPU การ์ดจอเป็นหลักนั่นเองนะครับมันก็ใช้งานแบบโดยทั่วไปแบบเล่นเกมชิวๆก็ยังพอได้นั่นเองนะครับแต่สมมติอนาคตซึ่งเพื่อนๆใช้งานของโน้ตบุ๊กหนักขึ้นได้งานกราฟิกทำกราฟิกทำโมเดลทำตัดต่อ 4K หนักๆเนี้ยการที่เครื่องนี้สมมติเป็น Gen 10 เนี้ยมันก็อาจจะให้ผลลัพธ์ที่ไม่ดีนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลือกสุดท้ายนะครับสมมติผมลองแล้วพี่อัปเกรดแรมก็แล้วอัปเกรด SSD ก็แล้วลง Windows ใหม่ก็แล้วพี่มันยังช้าอยู่เลยอ่ะเพราะว่าผมเล่นเกมแบบ Triple A หนักๆผมตัดต่อ 4K เงี้ยตัวเลือกสุดท้ายนะครับก็คือการเปลี่ยน <laughs> ไม่อยากจะพูดนะแบบมันแต่ว่ามันคือความจริงนะคือการเปลี่ยนเครื่องการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่เป็นอะไรที่ดีกว่าแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งในวิธีนี้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ยังใช้งานปกติทั่วไปเปิดงานเอกสารนะครับท่องเว็บดูหนังฟังเพลงปกติทั่วไปเล่นเกมแบบชิลๆเกมปลูกผัก Valorant สบายๆเนี่ยอันนี้วิธีนี้ยังเหมาะนั่นเองนะครับแต่ถ้าถามว่ามีโน้ตบุ๊กเก่าแต่ว่างานของเราเนี่ยหนักขึ้นใช้สเปคเยอะขึ้นอันนี้เนี่ยต่อให้อัปเกรดไปเนี่ยก็อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องดูเรื่องของลักษณะการใช้งานของเพื่อนด้วยนะครับว่าเราอัปเกรดแล้วนะครับเหมาะกับงานที่เราต้องการหรือเปล่านะครับสเปคเหมาะกับงานที่เราทำหรือเปล่านั่นเองนะครับไปไงบ้างครับจากวิธีแนะนำการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่านะครับใครมีโน้ตบุ๊กเก่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับยังสามารถอัปเกรดยังสามารถเพิ่มเติมแต่งได้อีกนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเจน NotebookSPEC นะครับและคิดเห็นอย่างบ้างครับกับวิธีแนะนำการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่านะครับหรือใครมีวิธีเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับอยากแนะนำเพื่อนๆคอมเมนต์ทิ้ง trick ไว้หน่อยนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาแล้วเห็นว่าเฮ้ยมีอีกวิธีมีอีกหลายวิธีเลยนะครับในการรักษาในการอัปเกรดโน้ตบุ๊กเก่าให้แรงขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมเจน NotebookSPEC ขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ